ไม่แค่แม้เธอเคยผ่านใคร ไม่สนแม้ใครจะตอกย้ำจะทำวันนี้เริ่มใหม่ ให้เธอมีวันที่ดี ไม่มีใครเลยไม่เคยพลาดไม่มีใครเลยไม่เคยผิด ทุกคนย่อมมีสิทธิ์ เคยผิดพลาดเหมือนกันทุกคน แค่นี้แล้วกันเนาะ
ครับผมโอ้ต่อมาเพลงอะไรครับพี่ที่ร้องเปิดไป
อันนี้คือเพลงน้ำสุดท้ายครับ
น้ำสุดท้ายเป็นเพลงเปิดตัวเลยซิงเกิลแรกเลยที่เปิดตัวเข้มมณฑลมานะคะเนื้อหาเพลงนี้เป็นไงคะพี่
เป็นซิงเกิลแรกเลยที่เปิดตัวครับชื่อที่ชื่อใช่ครับใช่ครับ จริงๆเพลงนี้เป็นเป็นเพลงให้กำลังใจนะ
ค่ะ
ครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเขาอาจจะผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายมาแล้วเรา
อืม
อืม
ก็เข้าเป็นคนปลอบใจเขาแต่เราไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขามีแฟนอยู่แล้ว
อ๋
อะไรอย่างนี้แต่เราก็จะ
อืม
อ
บอกเขาว่าเขาจะผ่านใครมาถึงจะเจ็บช้ำมาเท่าไหร่เราจะเป็นคนสุดท้ายที่ทำให้เธอบริสุทธิ์จะรับละล้างความไม่ดีของเธอไป
โอ้
โอ้โห
ก็เปรียบเทียบประมาณนี้
พระเอกมากเลย
โอ้ซาร่ามันเยี่ยมยอดมากเลยอ่ะ
ยังซาร่าไม่เลิกตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ
นะฮะ ถ้าอยากจะส่งข้อความมาทักทายนะฮะกับพี่เข้มมณฑล
ค่ะ
ครับ
พร้อมกับเราสองคนทาง สี่สองสอง หนึ่งสองสองเจ็ด นะครับครั้งละสามบาท
ใช่แล้วค่ะหรือว่าจะมีคำถามเนี่ยจะฝากให้เราสองคนถามพี่เข้มก็ได้เหมือนกันนะคะ
นะครับผม เออ อยากจะถามว่าทำไมพี่เข้มหล่อจังกินอะไรมานะครับผม
ครับ อ
อ่าทำไมร้อง
นะฮะ
ืม
เพลงเพราะจัง
อ่
อื
อย่างนี้
ม
า
นะคะ
สามารถที่จะส่งมาทักทายได้
เดี๋ยวเรามา พูดถึงเรื่องราวของการแต่งเพลงมากดีกว่าเห็นก่อนหน้านี้เบื้องหลังเมื่อกี้คุยกันพี่
ครับ
ครับ
เข้มบอกว่าแต่งเพลงให้ศิลปินหลายคนทีเดียว
หลายคนหลายคนหลายคน
มีใครบ้างคะพี่
ก็ อ่าล่าสุดก็จะเป็นน้องน้องเม่นคุณสุวรรณเอ้ยน้องเม่นวรัญยู
เมนวรัญ
ครับ
กับ
ยู
ผม
มารักคุณสุวรรณครับ
มาละคุณสุวรรณ
ครับผม
เป็นศิลปินใหม่เพิ่งเพิ่งแต่งให้แต่ว่ายังกำลังทำดนตรีอยู่
อืม
ครับ
แล้วก่อนนั้นย้อนไปก็คือจะมีน้องหมูแหม่มมีชนีกับเพลงเอาอยู่
อ๋อ อ่
ครับผม
ครับแล้วก็ถัดกระเถิบไปอีกก็จะเป็นอ่าผู้ชนะเลิศการประกวดร้องเพลงของโครงการหนึ่งเป็นแชมป์ครับชื่อ
า
อืม
ว่าน้องศศิมาพรพันธ์
ครับผม
ก็แต่งให้ไปอีกหนึ่งเพลงแล้วก็จะมีเพื่อนๆดีเจมีน้องแวรี่
ครับ ครับ
อืม
มีพี่กบนวพร
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็มีอ่ามิกกี้ณัฐพงศ์
ครับผม
ประมาณนี้ครับที่
โอ้ก็หลาย
อืม
เขียนให้
คนเลยทีเดียวนะคะ
โอ้หลายคนมากนะครับ
ก็จะมีเร็วๆนี้แต่ว่ายังยังยังไม่เสร็จก็เลยยังเดี๋ยวเพิ่งบอกแล้วกันเนาะยังไม่เสร็จ
อืมอืมนะคะ
อืม
แรงบันดาลใจในการให้เราได้แต่งเพลงเยอะขนาดนี้อะคะพี่
ใช่
เออเป็นคนชอบเขียนเนื่องจากเป็นคนชอบบันทึกแต่ไม่ชอบเขียนมันอะไรตัวอักษรมันมันจำไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ด้วยความชอบส่วนตัวก็เลยใส่ทำนองซะ
ให้มันเป็นเพลงไปซะเลย
ใช่มัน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 เป็นนิสัยตั้งแต่ตอนสมัยเรียนมัธยม
ค่ะ
เราชอบเขียนบันทึกแต่ว่ามันจำไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยใส่ทำนองร้องเป็นเพลงไปเลยแล้วก็เขียนเป็นเพลงไปเลยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นให้เราแต่งเพลง
อื ม แล้วเพลงที่พี่แต่งให้กับในอัลบั้มนี้เนี่ยมาจากชีวิตจริงพี่ด้วยไหม
เอ่อมีมีเรื่องเดียวมีเพลงเดียวที่มาจากชีวิตจริงคือเพลงตัวต้นเหตุที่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 ส่งไปอ่าใช่ครับ
เอ้ยเพลงอะไร ตัวต้นเหตุอ่าฮะ
อ่าผมชอบนะเพลงนี้
ตัวต้นเหตุอ่าตัวต้นเหตุ
เขาฟังอยู่
ตัวต้นเหตุเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสมัยมัธยม
อ่
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยมัธยมคือ
า
ค่ะ
มีผู้หญิงมาแอบชอบเรา
ครับผม
อ๋
เอ
ฮะ
อ
อ
พอมีพอมีบ้างเพราะหน้าตาเราก็พอใช้ได้อะไรอย่างนี้
ครับผม
<laughs> มีผู้หญิงมาชอบเรา
ครับ
ค่ะ
เป็นเพื่อนในห้องแต่เราไม่ชอบเขา
อื
อืม
ม
แล้วเขาก็ทำดีกับเราทุกอย่างแต่เราแบบ
ครับ
ก็ก็เราไม่ชอบอ่ะจะทำไงอ่ะเออ
คนไม่รักเนี่ยนะฮะต่อให้ทำแค่ไหนเนี่ยมันก็
เนาะ
มันก็ยาก
ไม่ได้ใจแล้ว
ทำทำดีแค่ไหนเราก็ไม่รักเนาะ
ยาก อืมมัน
แล้วตัวต้นเหตุนี่มันมาอย่างไงพี่
ยาก มันมันก็มันก็กลายเป็นมันก็รู้สึกว่าเราอะเป็นตัวต้นเหตุทำให้เขาเสียใจ
อ๋อ
คือเขาทำดีกับเราเท่าไหร่เท่าไหร่แต่เราเราไม่ได้ชอบอ่ะเราไม่ได้รักอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเรารักแบบแฟนไม่ได้นะแต่เราเราเราคบแบบเพื่อนได้
อืม ครับผม อืม
เขาก็เลยเสียใจมันก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยกลายเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้เขาเสียใจ
ครับ ครับ
อืมก็เลยบอกเขาว่าอย่ารักเราเลยเราเราไม่ได้รัก
เราไม่อยากจะเป็นตัวต้นเหตุให้กับเธอเนี่ยทำให้เธอเสียใจอะไรประมาณนี้
อืมอืม ใช่อันนี้เป็นเพลงเป็นเพลงที่มามาจากเรื่องจริงๆ
ก็เศร้ากันไป
อืม
ส่วนนอกจากนั้นเป็นเพลงที่อุปโลกแต่งขึ้นมาทั้งสิ้น
จินตนาการเองอะไรอย่างนี้
ใช่จินตนาการเองหมดเลยใช่
อื
<laughs>
ม
อันนี้เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริงเรื่องเดียว
เก่งนะ เก่งเก่งเก่งนะคะส่วนส่วนส่วนใหญ่เพลงที่พี่ที่พี่ชอบร้องเพลงช้าหรือเพลงเร็วคะ
เก่งมากครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าร้องกันเองเล่นกีตาร์ร้องโฟล์กอะไรเงี้ยจะเป็นเพลงช้ามากกว่าแต่ถ้าเกิดไปออกงานปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องเป็นเพลงเร็ว
เพลงเร็ว
ใช่เวลาออกงานมันถึงจะสนุกมันต้องโจ๊ะๆหน่อย
เราจะพูดถึงเดี๋ยวเรามาคุยในอัลบั้มนี้ดีกว่านะครับว่าว่าเอ่อในอัลบั้มนี้ของพี่เข้มเนี่ยนะครับจะเอ่อมีใครมาเป็น
อืม ค่ะ
produce ให้ครับ
อัลบั้มนี้จริงๆแล้วผมเป็น produce ร่วมกับพี่ๆนักแต่งเพลงกับกับนักดนตรี
ครับ
คือด้วยด้วยความที่เป็นคนเขียนเพลงเองเราก็เลยจะรู้ scope งานว่าเอ้เราอยากได้อารมณ์ประมาณนี้เราก็ไปคุยกับพี่ๆนะ
ฮะ
คนเรียบเรียงหรืออาจารย์ที่ทำดนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ว่าเราอยากจะได้แบบนี้ดนตรีแบบนี้ beat อย่างนี้วิธีการร้องแบบนี้เนื้อหาแบบนี้จะต้องยังไงเป็นเรียกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ร่วมกับกับกับพี่ๆมากกว่า
อ๋อ
ร้องเองเป็น produce เองด้วยนะครับผม
ครับ
อืม
แล้วในอัลบั้มนี้นะฮะออกมาแนวไหนครับพี่
จริงๆแล้วถ้าเรียกง่ายๆคือเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตแต่ว่ามีความเป็นร็อกอยู่
แนวดนตรี ครับ อืม
หรือว่าเรียกง่ายๆคือร็อกลูกทุ่งเพื่อชีวิตก็ได้
ครับ
อืมก็คือมีกลิ่นอายหลายๆอย่างมาผสมกัน
ครับ
มาผสมผสาน
ครับก็มาผสมกันคือเดี๋ยวนี้อ่าลูกลูกทุ่งยุคนี้มันพัฒนาไปเยอะ
เยอะมากครับ
มีการผสมผสานความเป็นสตริงความเป็นเพื่อชีวิตหรือว่าความเป็นอะไรต่างๆเนี่ยเยอะมากผสมผสานด้วย
อืม
อืม
ดนตรีแต่เรารู้สึกว่าเราเราเราเป็นลูกทุ่งเพื่อชีวิตเพราะว่าเรามีความเป็นบ้านๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยด้วยครับ
อืมนะคะพูดถึงเพลงสมัยนี้บางทีเราก็แยกไม่ออกนะอันไหนเพลงสตริงอันไหนเพลงเพื่อชีวิตคือมันจะ
อืม
ยุคนี้
คล้ายๆกันเลย
ยุคนี้ใกล้กันมากใกล้กันมากครับ
ใกล้กันใช่ใกล้กันมากเลยนะคะแล้วในส่วนของลุคล่ะคะพี่อ่าเสื้อผ้าหน้าผมเราดีไซน์เองหรือเปล่า
อืม สมัยนั้นผมก็ จริงๆเพลงประมาณนี้เพลงลูกทุ่งหรือว่าเพลงเพื่อชีวิตมันต้องอะไรง่ายๆก็เสื้อกางเกงยีนนี่แหละแต่ว่าก็มีเราอาจจะมีแจ็คเก็ตบ้างหรือเป็นเสื้อกั๊กบ้างแล้วแต่แล้วแต่งาน
ครับ อืม นี่มีคุณผู้ชมส่งมาทักทายเรานะครับบอกว่าชอบ
อืม
ครับ
ดูรายการนี้ค่ะนะครับผม
โอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ
อืมขอบคุณครับ
ครับผมแน่
<laughs> มีคำถามฝากได้
ชอบชอบดูนี่เพราะพิธีกรหรือเปล่าฮะ
เพลงพี่เข้มเพราะมากครับ
โอ้ขอบคุณมากครับผม
โอ้โหนะครับผมนะฮะ
อ่า นะคะ <laughs> ก็เอ่อในส่วนของเพลงนะคะที่ปล่อยไปนะสุดท้ายเอ่อกระแสเป็นยังไงบ้าง
น้ำสุดท้ายเนี่ยมันเป็น
อืม
เขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ลองชิมลางครั้งแรกที่ใช้ชื่อเข้มมณฑล
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนนั้นผมเคยเคยทำอัลบั้มใต้ดินมาบ้างแล้วแต่ว่ายังยังไม่มีชื่อเสียงมากนะ
ครับ
มีทั้งกระแสดี feedback ดีกับ
อย่าบอกนะพี่แต่ในช่วงน้ำท่วม
ก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้น
<laughs> ขอให้น้ำอันนี้เป็นน้ำครั้งสุดท้าย
อันนั้นอันนั้นอันแต่งแต่งก่อนแต่งก่อน
เหรอ
อ่าเลยลืมเลยว่าจะพูดอะไร เมื่อกี้ถามผมว่าอะไรนะ
กระแสกระแสตอบรับมีทั้งดีแล้วก็อะไร
อ๋อกระแส มีที่มีทั้งคนชมแล้วก็คนด่าถ้าพูดง่ายๆ
อ่า มีคนด่าด้วย
อ่ามีด้วยเหรอพี่
เนื่องจาก มีครับเนื่องจากชื่อเพลงมันค่อนข้างกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กน่ารักดูทะลึ่งตึงตังนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดให้ลองฟังเพลงจริงๆแล้วถ้าคุณได้ฟังเนี่ยคนคนที่ที่ฟังจะชอบแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบประเมินด้วยจากชื่อเพลงอะไรเงี้ยก็ก็มีกระแสโดนด่าเหมือนกันแต่พอเขาด่าเสร็จปุ๊บเขาเปิดไง
อ่า ครับ อืม อ่า
แล้วเขาก็กลับมาชมที่หลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลับกลายเป็นว่าอ๋อ
อ๋อ
ใช้ภาวะแบบนี้เป็นใช้วิกฤตเป็นโอกาส
เออใช่
อืม
แล้วกลับกลายเป็นว่าตอนแรกโดนโดนโจมตีเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เห็นชื่อเพลงเฮ้ย
ใช่
จะดีเหรอจะไหวเหรอจะจะจะ
อืม
มันสองมุมอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
อืม
อืม
คิดดีคือดีไปเลยถ้าเกิดคิดถ้า
ใช
ใช่
คนคิดไม่ดีก็คือก็จะ
่
ไม่ดีไปเลยอะไรเงี้ย
มันแล้วแต่คนเขาจะมองแล้วจะแปลด้วยเนาะแต่
ครับ
อืม
ว่าถ้าฟังเพลงจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าเนื้อหาไม่เกี่ยวอะไรแบบนั้นเลย
ใช่
อืม
เป็นเพลงที่ให้กำลังใจ
ครับให้กำลังใจครับ
นะคะเอาล่ะไปพักเบรกกันสั้นๆสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเบรกสุดท้ายแล้วนะคะยังมาเจาะลึกถึงผลงานของพี่เข้มกันต่อยังมีเพลงดีๆอีกเพียบเลยที่เรายังไม่ได้คุยกันนะคะสักครู่เดียวค่ะธนบุรีวาไรตี้
ครับผม ครับผม
ทั้งปีเลย
ป๊าดทั้งปี
ทั้งปี ตลอดเวยอะ
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนทนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่งสี่ โทรหาเราสิคะ
มอไซค์มาพี่ เร็ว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 นี่นะนี่นะนี่ ดู เร็ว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  ไปทำบุญ ไปไปไป
ผู้โดยสารจะเดินทางไปปากน้ำตะโพ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัทคนธนบุรีจำกัด เรามีโปรแกรมทัวร์หลากหลาย พร้อมโปรโมชั่นพิเศษมากมายค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ทัวร์ทั่วไทยบริษัทคนธนบุรีจำกัดค่ะ เชิญค่ะ
เที่ยวสนุกสุขใจ สนใจโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ไป
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอห้าโปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระเก้าวัดนมัสการเก้ามงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่
กลับมาจัดหนักด้วยกันต่อนะคะคุณผู้ชมยังคงอยู่กับเราทั้งสามคนแล้วก็นี่เลยศิลปินของเราพี่เข้มมณฑลนั่นเองค่ะกับอัลบั้มนี้จัดหนัก
ครับผม
ครับ
นะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อดีกว่านะคะเพลงนี้มีทั้งหมดกี่เพลงคะพี่
เอาตอนนี้ผมทำเป็นซิงเกิล
เอาเป็นซิงเกิลอยู่อัลบั้มนี้ยังยังไม่ครบเพลง
อัลบั้มนี้แหละ ครับแต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่ยังไม่ครบทุกเพลงตอนนี้ทำออกมาแล้วเสร็จห้าเพลงแต่ว่าโปรโมทไปไปสี่เพลง
อ๋อ ห้าเพลง ก็คือมี เอ็ม วี ครบแล้วด้วย
เอ็ม วี เพิ่งจะเสร็จสองเพลงเองครับ
อ๋อมีเพลงอะไรบ้างคะ เอ็มวี
เอ็ม วีที่เสร็จแล้วก็มีน้ำสุดท้ายกับความแตกแยกทาง
อื
ความแตกแยกทางนะครับ
มเพลงนี้เราคุยถึงเพลงนี้บ้างดีกว่า
อย่าพูดผิดเด็ดขาดนะครับ
ต้องพูดให้ถูกนะฮะ
<laughs> ใช่ฮะ
ความแตกแยกทางนะคะเนื้อหาของเพลงประมาณไหน
ใช่ครับผม
ความ
เอ่ย
อืม
แตกแยกทางเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงในสังคมนะ
ค่ะ
อืม
ผมเห็นกับเพื่อน
ครับ
ไปรู้สึกกับกับเพื่อนเพื่อนเพื่อนเคยเกิดประสบการณ์แบบนี้มาเป็นเรื่องราวของความจริงบางอย่าง
ครับ
คือถ้าเกิดว่าสมมติว่าคนรักคบกัน
ครับ
แล้วไม่ซื่อตรงหรือไม่จริงใจต่อกัน
ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน
อ่า
ใช่ไม่ซื่อสัตย์ถ้าเกิดว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งโกหกอีกฝ่ายหนึ่ง
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดว่าสมมติว่าความจริงมันเปิดเผยออกมาหรือความมันแตกออกมาเนี่ย
ครับ
ค่ะ
สุดท้ายมันเลิกลากันทุกราย
อืมเพราะรับไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
ใช่ครับ
อืม
ก็เลยกลายมาเป็นความแตก
แล้วถ้าเป็นน้องคอมนะ
ทำไมคะพี่โบ
แล้วก็แยกทาง
ถ้าเกิดว่าแฟนนอกใจอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าณเดชน์นอกใจเหรอคะ
ณเดชน์ใช่ไหม
มันก็คงจะ
โอ้โห แก
ให้อภัยนะ
พี่ว่าณเดชน์เอานักคอมไปก่อนไหม
อืม
หน้าคล่องเลยเหรอ
<laughs> นะฮะอ๋อก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้ใช่ไหมครับ
อ่าฮะ
ครับใช่ใช่คือเป็นเรื่องราวคือความแตกคือถ้าเกิดความจริงเปิดเผยออกมา
อืม
อืม
ก็เลิกลาทั้งคู่ก็เลยกลายเป็น
อืม
เอาให้มันกระชับกระชับก็คือความแตกแยกทาง
ความแตกและแยกทางนะครับผม
นี่ของพี่โก้นี่ก็ความแตกเหมือนกันนะ
อืม
ความแตกเลยแยกทางไหมคะตอนนี้
ฮะ
เห็นแตกมาหลายหลายครั้งแล้ว
ใช่แล้วครับผมนี่ไงมีคนบอกมาด้วยบอกว่าชอบมากค่ะเพลงน้ำสุดท้าย
แน่แฟนคลับตัวจริงเลยทีเดียว
โอ้ขอบคุณมากจ้ะตัวเอง ขอบคุณครับ
นะคะ
ครับผม
ก็เอ่อนอกจากความแตกแยกทางนะสุดท้ายมีเพลงอื่นอีกไหมคะตัวต้นเหตุ
ก็จะมีตัวต้นเหตุแล้วก็จัดหนักครับ
อ่า
จัดหนัก
จัดหนักจะเป็นเพลงเราเร็วโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุกหน่อย
อืม
นะคะเดี๋ยวเรามาคุยถึงเพลงตัวต้นเหตุกันก่อนละกันนะคะเนื้อหาของเพลง
ครับ ตัวต้นเหตุเล่าไปแล้วนี่
เอาเล่าไปแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่อันแรกเลย
เล่าในช่วงที่แล้วว่าโอ้โหจูน
เออใช่เนอะลืม
นี่มามา
<laughs> ไม่เผื่อคุณผู้ชมเพิ่งจะหมุนมาเจอไง
อ๋อ เอาสั้นๆแล้วคือเป็นเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นสมัยเรียน
อ่า อ่า
อ๋อเป็นอ๋อเป็นเรื่องจริง
มีผู้หญิงมาชอบเราใช่เป็น
ใช่
อืม
เรื่องจริงเลยมีผู้หญิงมาชอบเราแล้วเราไม่ชอบเขาเราก็เลยรู้สึกว่าเรากลายเป็นตัวต้นเหตุทำให้เขาเสียใจ
ไหมคะ อืมแล้วก็จัดหนักอะคะพี่
อะไรอย่างนี้ จัดหนักเป็นจริงๆเพลงนี้ได้พล็อตมาจากเพื่อน
อ๋อนี่อันนี้เป็นเรื่องจริงของชีวิตพี่เพื่อนเลย
ไอ้กินอะไรอะจัดหนักเลยคืนเนี้ย
อ่าใช่
ก็จริง
คือคือคือเพื่อนจะเป็นคนที่หน้าตาเราไม่ได้ว่าอะไรนะหน้าตาเขาไม่ค่อยดี
ครับผม
อ๋อ
หรือเรียกว่าว่าว่าหน้าไม่ค่อยดีอ่ะเออ
อืม ใช่
แบบนี้เลย
อ่า
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
แหม ลิง
เพื่อนเป็นคนหน้าตาไม่ค่อยดี
ครับ
ค่ะ
แต่แต่ว่าเขามั่นใจตัวเองว่าเขาหล่อมาก
ผม อื
อุ้ยจริงดิ
ม
อืมแล้วแล้วก็ชอบทำผมชอบแต่งตัวชอบเสยชอบเก๊กชอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็ทำให้แบบเออชอบไปจีบสาวแล้วก็โดนสาวปฏิเสธมาตลอด
อืม
ครับ
เลยไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก
ค่ะ
อ่า
ก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนเนี้ยมัน ต้องจีบให้ติดอะต้องจัดหนักอะอะไรอย่าง
อื
ยังไงก็ต้องให้ติดให้
เงี้ย
ม
ได้
เออแต่พอปรากฏว่าไปจีบแล้วกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนเนี้ย ไม่ใช่ผู้หญิง
เอ้าจริงเหรอไม่ใช่
อืม
<laughs> ใช่มันก็เลยเป็นเรื่องขำขัน
ผู้หญิงเป็นผู้หญิง อ๋อ
มันก็เลยเป็นเรื่องขำขันแต่เราไม่ได้ใส่ภาษาแบบนี้เราคือแต่งให้มันกลางๆเข้าไว้
ครับผม
อืมก็เป็นเพลงเร็วเพลงเดียวใช่ไหมคะพี่
ครับ ก็เลย เป็นเพลงเดียวเพลงเดียวเพิ่งที่เพิ่งเสร็จซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเพลงเร็วอีก
อืม โอ้โห
แต่เพิ่งจะเสร็จเพลงเดียวที่เป็นเพลงเร็วนะครับ
ครับผม
อืม
น้องอ้อนเห็นพี่เข้มเนี่ยนะฮะโอ้โหผ่านงานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการแต่งเพลงร้องเพลง
ค่ะ เออใช่ เล่น เอ็ม วี
เล่น เอ็มวี
อืม
เป็นทุกอย่างทั้งดีเจด้วยยังมีอะไรที่พี่อยากทำไหมนอกจากเหนือจากสิ่งนี้
เออใช่
นอกเหนือจากสิ่งนี้เหรอฮะ
ฮะอย่างเช่นภาคหนังอะไรแบบนี้
โอ้ยอยากอยากจริงๆอยากอยากอยากเป็นอยากดังอ่ะง่าย
อ่าอยากดัง
ชัดเจน
ๆคือเป็นมาทุกอย่างแต่มันยังมันยังไม่ชัดทุกอย่างเลย
อ่าฮะ
เอาเอาอยาก
อืม
ช่วยกันทำให้ผมมีชื่อเสียงขึ้นมาบ้าง
แล้วก็คือ
อ่าครับ
แล้วกัน
อยากมีชื่อเสียงให้หลายๆคนรู้จักอะไรอย่าง
ครับ
ครับ
นี้นะ
ผม
อืมอยากให้ลองเปิดโอกาสกันดู
คะก็ อ่านะคะก็ต้องบอกเลย
คิดเหมือน คิดเหมือนผมเลยผมก็อยากดัง
อืม
อยากดังใช่ไหม
ทำอะไรดีอะ
นั่นน่ะสิแล้วทำอะไรแต่ถ้าพูดถึงนี้ถ้าอยากดังไว้นะพี่ผมแนะนำ
อืม
ทำอะไรคะ
ครับ
พรุ่งนี้ตื่นแต่เช้าเลย
ทำอะไรดี
ทำไมคะ
ไปย่านเยาวราช
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำอะไร
ใส่หมวกกันน็อกเสื้อคลุมนะ
อืม
แล้วก็พี่เข้าไปเลยเอามาให้หมดเลยนะทั้งตู้นะ
ร้านทองใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ออกแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวได้ออกหน้าหนึ่งไทยรัฐ
อันอันนั้นดังแน่เลยอันนั้นปุ๊บไปทีเดียวเลยจบเลยเนาะ
อ่าดังเลย ดังเลยทีนี้
แต่เหมือนเหมือนจะมีสาระเนาะ
นะคะ
อืมอืม
เออหัวใจสาระนะคะก็ก็เป็นเรื่องราวต่างๆนะคะของของพี่เข้มเขาอยากถามว่าทำมาหลายอย่างเราชอบในส่วนของอะไรมากที่สุดคะพี่
อืม ครับ อ่า
ถ้าอยากจะทำคือถ้าอยากถ้าเกิดว่าสมมติอายุเรามากขึ้น
ค่ะ
ครับ
สิ่งที่ยังอยากทำอยู่คือการแต่งเพลง
อื
อ๋อ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะร้องเพลงไปได้นานแค่ไหนเราจะ
ม ครับผม
อืม
ไปถ่าย music จะไปเล่นละครหรือจะทำอะไรได้ได้อีกแค่ไหนแต่ว่าตราบใดที่เรายังมีสมองยังคิดอะไรได้อยู่เนี่ยเราสามารถแต่งเพลงได้ตลอดเวลา
ในสิ่งที่โก้อยากรู้เนี่ยในการที่พี่จะแต่งเพลงให้หลายๆคนเนี่ยครับพี่ต้องดูแบบว่าแต่ละคนนั้นเขาจะเหมาะกับเพลงไหนพี่ดู
อืม ถูกต้องครับคือตอนคือตอนแรกต้องต้องคุยต้องเห็นหน้าเห็นตาคนร้องก่อน
ดู character
ครับ
อ๋อ
ต้องเห็นหน้าอันดับแรกเลยต้องฟังเสียง
แล้วอย่างผมเนี่ยน่าจะเป็นเพลงแนวไหนครับ
นั่นกำลังจะถามอยู่พอดี
นี่ชงเลยชงเลยครับ
อันนี้นะฮะ น่าจะชื่อคล้ายๆผมครับแต่ว่าต้องแรงกว่าผมเพราะด้วย
เออ
character แล้วแรงแรงกว่าผมแน่
อืม
<laughs> น่าจะแบบ
แรงแบบไหนคะ
เป็นจิโก้
อ่า
ห้าวๆไปเลยฮะ
อ๋อเป็นจิโกะหาเรื่องอะไรประมาณนี้เลย
อืม
ต้องห้าวๆไปเลยครับแต่ว่าแนวโจโจ้สนุกสนุก
ห้าว
แนวโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนุก
แต่จะร้องเพลงช้าไม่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 น่าจะเข้าเท่าไหร่ต้องต้องต้องมันต้องมัน
อืม ประมาณว่าตลกนะฮะแต่น้ำตาตกหลังไมค์นี่ก็เยอะนะ
อืม
ๆเออ sensitive ง่ายอะไรประมาณนี้นะคะมาถึงในช่วงนี้แล้วนะคะ
<laughs> ครับ
ครับผม
อ่าพี่เข้มก็ เอ็ม วี ก็แสดงอ่าเสร็จไปแล้วสองตัวด้วยกันสองเพลงด้วยกันนะคะก็เป็นเป็นเรื่องราวเลยไหมคะเป็น
เสร็จไปแล้วสองเพลงครับ เป็นจริงๆแล้วเพลงนี้มันค่อนข้างจะนาน
เป็นซีรีส์
ครับผมก็เลยทำเป็น
อืม
sync เพราะอยากให้ทุกคนจำหน้าให้ได้อยากเน้น
อ๋อ
อืม
หน้าตาว่าง่ายๆก็เลยทำทำเป็นเป็นเป็นเส้น
ครับผม
sync ไปเป็นเป็น
อ๋อเป็น lip sync อย่างเดียว
เป็นลาย sync ครับแต่ว่าถ้าเพลงใหม่ๆต่อๆไปเนี่ยผมจะทำเป็นเส้นเรื่องด้วย
อืม
นะคะเอาล่ะมาถึงในช่วงนี้ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะเวลามีน้อยเหลือเกินเนาะเดี๋ยวให้พี่เข้มมณฑลนะคะฝากอะไรถึงคุณผู้ชมทางบ้านสักนิดนึง
ครับผม ครับ อืม
ก็ฝากผลงานก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ของผมอัลบั้มจัดหนักครับซึ่งจริงๆแล้วมีดาวน์โหลดหมดทุกเพลงแล้วก็โทรไปที่
อ่า
call center ได้เลย
ครับผม
ถ้าบอกรหัสดาวน์โหลดเนี่ยมันยาวอาจจะจำไม่ได้กันก็โทรไปที่ call center ของแต่ละระบบได้เลย
ครับ ครับผม
ก็บอกชื่อเพลงชื่อศิลปินให้ได้แล้วก็เดือนหน้าอันนี้เป็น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 เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะทราบข่าวว่า
ครับผม ฮะ ครับผม
อัลบั้ม เพลงของผมสองเพลงจะมีโอกาสไปรวมกับแกรมมี่บิ๊ก
อ๋อค่ะ
จะวางแผงที่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วย
อ๋อ
อืม
ครับผมประมาณปลายเดือนกุมภา
เพลงสองเพลงเหรอคะพี่เพลงไหนคะ
จะมีเพลงความแตกแยกทางกับจัดหนัก
อ่า
ครับซึ่งไปรวมอัลบั้มกับศิลปินท่านอื่นหลายๆคนจะมีพี่แหม่มปนมา
ครับผม
มีพี่กล้วยสแตมมีคุณดอนปรกุลมีออฟสุพนัทน้องหมูแหม่มเมษนีพี่สุไซงามอะไรอย่างนี้ผมก็จะไปรวมอยู่ในนั้นด้วยเป็นเป็นสองเพลงเป็นหนึ่งในศิลปินในอัลบั้มนี้ชื่ออัลบั้มว่ารวมพลคนดาวรุ่งชุดที่หนึ่งครับ
ฮะ ครับ อืม ครับผม โอ้โห ครับผม
อ่าก็อุดหนุนกันได้นะคะเพราะ
ครับผม
ครับก็จะซื้อตามแผงแผงแผงผักทั่วไป
ว่าคุ้มจริง
ไม่ใช่พี่ แล้วเทปคาสเซ็ตนี่วางแผนเมื่อไหร่อะ
เทปคาสเซ็ตมันยังไม่ค่อยเสร็จนะ
ๆจะมีอยู่อีกเหรอพี่โก้
ซีดีซีดี ซีดีครับ
ซีดีละกันงั้นก็ซื้อของแท้แล้วกันมาอุดหนุนแล้วก็
เอาเหรอ ครับผม
ครับ
เป็นกำลังใจให้พี่เข้มมณฑลด้วยนะคะวันนี้ทางธนบุรีวาไรตี้ของเราก็ต้องขอขอบคุณพี่เข้มมณฑลที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราขอบคุณมากเลยนะคะ
ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
แล้วข
ครับ
ับ
ออวยพรให้พี่เข้มดังเป็นพลุแตกทะลุเลยนะคะ
สา ธุ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลาเกลี้ยงเลยพี่โก้นะคะรายการสดของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามชมกันมาตลอดหนึ่งชั่วโมงเต็มๆค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับผม ฮะ บ๊ายบายสวัสดีครับ
จัดหนักจัดหนัก
จัดหนักอย่างนี้ต้องจัดหนัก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 
ใช่เหรอ
อยู่กับฉันทุกทุกวันยังไม่ได้ใจ ห่างเธอไป ไม่ทันไรชายตาให้เขา เอาฉันไว้แค่ร่างกายแต่ใจเธอไม่เอา แล้วจะคบกับเรา ไปทำไม แค่จากเธอสองวันเธอก็เป็นอื่น แล้วจะฝืนคบเธอต่อไปอย่างไร ใครเป็นคนมีชู้เธอก็รู้ดีแก่ใจ ไม่รู้ยังมีอย่างอายอยู่บ้างหรือเปล่า ทั้งที่จริงก็รู้ว่าเธอมีใจให้เขา ลักลอบกันชั่วคราวทำเหมือนเราไม่เอาไหน อยากได้เมื่อไรก็มา หายอยากก็จากไป จะทำยังไง เมื่อแฟนตัวเองสวมเขา ถ้าแค่เป็นกิ๊ก ยังคิดว่าไม่เท่าไร นี่เธอนอกใจ ร้ายแรงกว่าแทงข้างหลัง ให้เธอมากเท่าไร แต่สุดท้ายยังทำร้ายกันก็อย่าฝัน ว่าฉันจะให้ อภัย ทั้งที่จริงก็รู้ว่าเธอมีใจให้เขา ลักลอบกันชั่วคราวทำเหมือนเราไม่เอาไหน อยากได้เมื่อไรก็มา หายอยากก็จากไป จะทำยังไง เมื่อแฟนตัวเองสวมเขา ถ้าแค่เป็นกิ๊ก ยังคิดว่าไม่เท่าไร นี่เธอนอกใจ ร้ายแรงกว่าแทงข้างหลัง ให้เธอมากเท่าไร แต่สุดท้ายยังทำร้ายกันก็อย่าฝัน ว่าฉันจะให้ อภัย สุดท้ายความแตกก็ต้องแยกทาง
ในช่วงนี้นะครับก็พักเบรกกันสักครู่นะครับแล้วก็มาพบกันต่อในช่วงหน้ากับธนบุรีวาไรตี้ครับ
ทั้งปีเลย
ทั้งปี ทั้งปี ตลอดเวลา
ทั้งปีอ่ะ
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ โทรหาเราสิคะ
ธนบุรี